อ่ะสวัสดีสวัสดีนะผมวันนี้อยู่โก๋ต้อม ชานแนลกันอีกแล้วนะผมจัดไปนะวันนี้นะฮะ rom เอาอีกแล้วนะผมช่วงใกล้สิ้นปีเรื่องเสียเงินมาบ่อยเหลือเกินนะ <laughs> จัดตู้มาลงอีกแล้วนะผมเออจัดตู้มาลงอีกแล้วนะ ตู้พิเศษนะครับผมเนื่องในโอกาส rom นะผม collab กับหนอนลาวานะฮะเพื่อนๆรู้จักหนอนลาวาไหม ผมดูตลอดเลยนะตอนเด็กๆเนี่ยชอบมากนะผมมันสนุกสนานดีนะไอ้หนอนลาวาเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยก่อนนะผมวันนี้มี quest อะไรไหมทำบ้างแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปดูตู้นะฮะ เอาไปที่ quest แรกนะผม quest เดิมนะอันนี้ quest เดิม แลกเปลี่ยนของขวัญนะฮะคริสต์มาส ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูตู้นะวันนี้ผมไม่ได้เปิดเยอะนะครับแทบจะไม่ได้เปิดเลยนะไม่มีแมวนะ <laughs> จนนะโหหาเงินไม่ทันเลยนะ หาเงินหาทองเนี่ยไอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนวิ่งมาแล้วใช่ไหมพอกด quest แล้ว quest มันหายไปอย่าเพิ่งไปไหนนะผมกดที่ตัวมันก่อนนะเนี่ยแลกของขวัญก่อนนะเดี๋ยวบางคนไม่กดนี่ซวยเลยนะแบบไม่ได้อะไรเลยนะเพื่อนเพื่อนวันนั้นน่ะ แลกได้สองกล่องครับผมในกล่องก็จะประกอบด้วย ค้อนนะแล้วก็ของต่างๆที่ได้มานะผมแล้วก็เอาค้อนไปทุบ โบลิ่งเลยเฮ้ยแล้วก็จะได้ครบกดทุกอย่างแล้วนะเรียบร้อย นี่ก็กดมาบก็ให้นี่แล้วก็จะได้ตามนี้ครับผม หายไปก่อนลกลก โอเค ต่อมาเป็น quest นี้นะผม ห้ามขาดแม้แต่ชิ้นเดียวนะฮะนี่วิ่งมาหาไอ้ตัวโจ๊กเกอร์ตรงนี้นะผมขอบคุณมันก็จะให้ของเรามาแค่นั้นเลยนะผมแค่นั้นเลยแล้วก็ มี quest หนึ่งนะผมนี่เลยเพชรพอนเทล่าปรากฏแขกลึกลับคนหนึ่งนี่มันจะให้เราคุยกับไอ้หนอนเหลืองนะ yellow นะ กดคุยเฉยๆมันก็จะให้ของเรามาหนึ่งชิ้นนะ แล้วก็มีเกมของ Yellow ด้วยนะผม quest ที่สามนะเกมของ Yellow นะมันจะให้เราเป่ายิงฉุบนะผม มันจะให้เราเป่ายิงฉุบให้ชนะมันนะผม บางคนก็เป่านานบางคนก็เป่าทีเดียวนะฮะแล้วแต่ดวงนะครับ ใครดวงดีก็ทีเดียวนะใครดวงไม่ดีก็นานนะ เนี่ยอย่างผมเนี่ยดวงไม่ดีนะ <laughs> ผมก็ตอบแบบไกลๆอ่ะเดี๋ยวมันก็ตอบกระดาษให้ผมเอง อ่ะอ่ะมันไม่ยอมมาตอบกระดาษให้ผมว่ะ <laughs> อ้าวดูดิเอาอีกทีนึง เออโถ่เอ้ยมันต้องออกกระดาษจนได้นะนี่นะผม แค่นี้เลยหมดแล้ว เราก็ได้ของมาครับนี่ไอ้กล่องแรกที่เราได้มาใช่ไหม หนึ่งในในหนึ่งปีจะมีโอกาสเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะ เปิดได้รับ Fae Coin หรือได้ Fae Coin ด้วยได้ rune โอ้ได้ voucher เยอะนี่เห็นไหมได้ gift voucher อย่างละสามสิบเลยนะสีเหลืองสามสิบสีส้มสามสิบก็ได้ rune อย่างละเม็ดนะผม แล้วก็ไอ้กล่องของขวัญ yellow ที่ได้มาจากไอ้นั่น ได้เงินสองแสนแปดนะผมแล้วก็ลาวากาชา coin นะก็คือไอเหรียญเปิดกาชานั่นเองนะแล้วก็ Fae Coin เอ้ยได้ Fae Coin อีกแล้วอีกหนึ่งเหรียญนะฮะแล้วก็ rune นะอ่าลองใช้ดูปึ๊บนี่ได้ตามนี้เลยนะครับผม ได้ rune อย่างละสองเม็ดแล้วก็กล่องนี้ที่ได้มาจาก yellow นะ กล่องนี้นะผมเนี่ย มันบอกว่าอะไรเนี่ย เมื่อเปิดของขวัญใน ครั้งที่ห้า จะได้รับเพิ่ม Yellow Monster Egg นะผมนี่จะได้สัตว์เลี้ยงนะผม เราจะได้สัตว์เลี้ยงหนึ่งอันนะ ครั้งที่ห้านะเท่ากับว่าเราจะต้องได้กล่องเนี้ยห้าใบนะ รางวัลจะได้รับเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะฮะก็คือจะได้คนละหนึ่งตัวแน่นอนฮะเปิดครบห้ากล่องก็จะได้หนึ่งตัวแน่นอนเลยนะผมเออ ได้เหรียญมาไอ้พวกนี้ต้องทำทุกวันนะผมเพื่อนๆทุกคนอย่าลืมมาทำทุกวันนะ อ่าเรามาดูตู้กันดีกว่านะผมเรามาดูตู้กันนะ นี่นะผมตู้ลาวานะนี่ชุดเท่ไหม ชุดเท่อยู่นะ สีเหลืองก็น่ารักนะผมนะสีเหลืองก็น่ารัก น่ารักทั้งสองสีเลยนะอยากได้อยู่นะแต่ไม่มีแมวอ่ะ <laughs> อยากได้อยู่นะแต่ไม่มีแมวอ่ะผมไม่มีผู้สนับสนุนรายการซะด้วยนะเออ นี่นะผมปลดก็เหมือนเดิมนะฮะ ปลดปลดสมุดได้ เอ ที เค หนึ่ง เอ็ม ที เค หนึ่งนะเลือดสองร้อยนะไอ้สีแดงก็เหมือนกันนะจะได้ตัวไหนก็ปลดแค่หนึ่งนะครับผม เลดฮูดดินนะครับผมเออ แล้วก็มีหนวด มีหนวดดุ้งดุยดุ้งดุยบนหัวนี่นะผมฝากสมุดได้ M Def สองนะครับผมเลือดสามสิบนะ แล้วก็มีทรงผมนะ ทรงผมเจ้าหญิงแบบนี้เลย ฝากสมุดได้ Def สองนะ แล้วก็มีแว่นเลยแว่นเท่ว่ะแว่นเท่แว่นเท่ เฮ้ยแว่นเท่ว่ะอยากได้แว่นว่ะ <laughs> เพื่อนๆสายฟรีก็มาเปิดกันได้นะผมทำ quest ทุกวันนะแล้วก็จะได้ไปเปิดกันนะผม ฝากสมุดได้ เอ็ม ดี เค สามด้วยนะ damage ต่อ Neutral Monster นะผมต่อ Neutral Monster นะก็คือ เราไปยิง monster ธาตุเนี้ยจะแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่นไอสิงโตฟ้านะที่เป็น damage skill อ่ะเออนะ ตามได้อันนี้เป็นส่วนปากนะ move speed สาม เอ ที เค แปดเปอร์เซ็นต์ นะผม ฝากสมุดได้ เอ ที เค สามนะก็เป็นปากคาแบบนี้นะโอ้โหเหมือนอมอะไรอยู่นะ <laughs> แล้วก็อันนี้ คือส่วนหลังนะเป็นส่วนหลังนี่ก็จะเป็นกระดองหอยนะกระดองหอยทากนั่นเองนะ ฝากสมุดได้ เอ ที เค หกนะ เลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ damage reduct อย่างละ สี่เปอร์เซ็นต์ นะผม แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นส่วนหางอ่ะส่วนหาง magic คอซี่สอง เป็นนี่ส่วนหางลูกดุยลูกดุยนะฮะไม่มีอะไรนะมันไม่มีอะไร ก็จะลอยลอยอยู่นี่หางก็จะลอยลอยอยู่นะฝากสมุดได้ เอ็ม ดี เค หกนะผม ที่สำคัญที่สุดอยู่ตัวนี้นะผม ไอ้ตัวนี้เลยนะ Giant Rainbow เนี่ย Move Speed ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อน Move Speed ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เนี่ย เนี่ยพอขี่แล้วจะเป็นแบบนี้นะผม Move Speed ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆ ใครอยากได้สัตว์ขี่ห้าสิบก็เติมเงินตะบี้ตะบันเข้าไปนะ <laughs> ใครโชคดีก็เปิดฟรีได้นะเออปลดล็อกด้วยนะได้ปลดล็อกด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นฉาดนะผมสะสมครบห้าอันก็จะได้ไอ้นี่นะผมอ่า ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะ เราจะกดได้แค่สองทีนะผมผมจะกดได้แค่สองทีนะวันนี้คลิปไม่ยาวนะเออคลิปจะไม่ยาวเท่าไหร่นะจัดไปนะผมทีแรกนะกดฟรีไปเลยนะหนึ่งที มาเลยหอยโอ้โหตกใจนึกว่าหอยทากมาแล้วนะผม <laughs> ตกใจนึกว่าหอยทากมานะผมเออวันนี้เสียงสดใสนะผมเหลือขีดเดียวแล้วนะ <laughs> ไปแล้วผมทีที่สองนะสุดท้ายของเรานะผม แล้วค่อยมาเปิดกันวันหลังนะเออค่อยมาเปิดกัน ทำ quest ได้ครบแล้วก็มาเปิดทำ quest ได้ครบแล้วก็มาเปิดนะ ใครได้อะไรดีๆอย่าลืมมาขิงกันใต้คลิปด้วยนะผมผมอนุญาตให้ขิงได้นะผมไม่โกรธนะ <laughs> ไปลองดูกันนะผมจัดไป ขอดีๆสักอันหนึ่ง <laughs> เออให้กูออฟแมวอย่างเดียวเลยใช่ไหมเห็นกูไม่ได้อะไรหน่อยก็ให้กูออฟแมวอย่างเดียวเลย แถมอีกอันนึงเมื่อกี้ได้ใบมานะ ได้ใบอ่ะป้าบได้เหรียญเหรียญนะยี่สิบห้า มีอะไรให้แลกไหม นอกจากชุด ไม่มีแล้วอันนี้ไม่เอา นี้กดรับได้โอเค แล้วก็อันนี้ มีใบแต่เปิดไม่ได้แล้วครบแล้วนี่อันเนี้ย ผมยังขาดอยู่ฉาดหนึ่งนะเนี่ยผมยังไม่ได้ชุดเลยนะดูเด็กของแทบไม่มีนะมีแค่หมวกกับอันเนี้ยเองดูเด็ก ของยังไม่มีเลยนะ ต้องหาฉาดนะขอฉาดใบเดียวเนี่ยขอฉาดใบเดียว ขอฉาดฉาด ฉาด ฉาดมา ดูเดฉาดก็ไม่ได้นะ <laughs> ใจร้ายที่สุดนะผมฉาดก็ไม่ได้แล้วก็เพื่อนๆนะผมอย่าลืมนะเข้ามาเล่นทุกวันไอ้วงล้อเนี่ยจะปั่นได้ทุกวันนะผมวงล้อคริสต์มาสเนี่ย จะปั่นฟรีได้สามครั้งนะผมลงช่องเดิมก็จะเปลี่ยนหน้านะฮะอ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ กดฟรีไปเลยตึ๊ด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  เติร์ดเติร์ด เหรียญแมวอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยมันจะให้ผมออฟไม่ได้เลยเว้ย กดทีที่สอง เฮ้ยเฮ้ยเงินอีกว่าแล้ว <laughs> หกล้านเองนะ เงินน้อยนะผมเงินน้อย ทีสุดท้ายนะผมทีที่สามนะ อ่า เอ้ยโอ้โหดูดิมันข้ามเห็นไหม มันข้าม มันข้ามไอ้โปลิงสีชมพูเนี่ยไอ้โปลิงม่วงเนี่ยโปลิงลุงเนี่ย ไอ้โปลิงลุงนี่นะผมเอามาแลกตรงนี้ได้นะกดที่ร้านค้าตรงนี้นะเห็นปะสิบห้าใบแลกการ์ดได้หนึ่งอันนะผมสิบห้าเหรียญแลกแลกวัวได้หนึ่งอันนะส่วนมินิใช้สามเหรียญนะดูเดี๋ยวสามเหรียญก็ได้ไอ้นี่แล้วอ่ะ เนี่ยห้าร้อย เอ็ม อ่ะ สามเหรียญก็ได้ไอ้อาริสแล้วอ่ะดูเดี๋ยวดีมากเลยนะผมแล้วก็เอาไอ้เหรียญที่เราเวลาเรากดแบบเหรียญแมวอ่ะ กดแบบเหรียญแมวเราจะได้ไอ้เหรียญนี้มาใช่ไหมแล้วก็เอาเหรียญนี้มาแลกได้นะผมเนี่ยก็ประมาณนี้เลย แล้วก็มีอีกอันนึง อันนึงคืออันล่างนะความน่าจะเป็นของรางวัลนะก็คือมันจะบอกโอกาสบอกนั่นเองนะว่าจะได้อะไรเท่าไหร่บ้างนะ มันก็จะมีโอกาสบอก ว่ากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ แต่โอกาสพวกนี้เชื่อถือไม่ค่อยได้นะ ผมไม่เคยจะเชื่อถือได้เลยนะเนี่ยที่ผมได้ไปแล้ว นะ ก็ประมาณนี้นะผมวันนี้ไม่ยาวนะวันนี้คลิปไม่ยาวสั้นพอ เจ้าหนอนลาวานะฮะเพื่อนๆคนไหนมาเปิดได้อะไรดีๆก็อย่าลืมมาขิงบอกกันด้วยนะฮะ อย่าลืมมาขิงบอกกันนะครับผม แถมแถมแถมรูนอีกสี่เม็ด <laughs> พามพามรูนอะไรวะเนี่ย นี่นี่ รูนดาวรูนดาวรูนหายากนะผม คือ พามพามไม่มีอะไรเลย ไม่ได้นะงูแดงก็ดึงไม่ได้ทีนะผมนานๆมาทีแต่ก็ดึงไม่ได้นะ นานๆจะมาให้ลงให้ดึงสักใบนะงูแดง ลุ้นลุ้นงูแดงก่อนลุ้นงูแดงก่อนเผื่อได้งูแดงนะจะได้ขิงกันในนี้เลยนะ <laughs> ผมดึงมาอยู่สองเดือนกว่าสามเดือนเนี่ยเข้าเดือนที่สามแล้วเนี่ย ยังไม่ได้เลยนะ ดึงจนเข้าเดือนที่สามแล้วนะ ดึงทีละสามตัวสามตัวนะยังไม่ได้เลย มาไหมนี่อะไรเนี่ย อ้าวลืมรับจดหมายคริสต์มาสนะ มา น้ำเงินน้ำเงินเหลืองเนี้ยเนี่ย เหลืองเนี้ย ตัวสุดท้ายนะผมโอกาสสุดท้าย โอกาสสุดท้ายนะ เงินผมหมดแล้วเห็นมันเหลือแค่นั้นเองเหลืออยู่สี่ร้อยนิดๆเองนะ พอดีผมซื้อคาถาเอ็มเพนมาแล้วนะบวกสิบห้า สี่พันห้าสิบหกล้านวันที่ซื้อนะ <laughs> ไม่รู้ใครเป็นผู้โชคดีนะผมกดซื้อเลย ไม่ได้รับดึงเลยนะ ไปดูกัน น้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงินเหลืองเงี้ยไรวะ ไม่มีโอกาสจะได้เลยนะผม <laughs> โอเคนะผมเพื่อนๆนะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆยังไงนะผมหรือทำให้เฮฮาปาจิงโกะได้นะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะผมจะได้มีแรงมานั่งทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันอีกได้นะครับผม เราจะอยู่กันไปจนกว่าเกมจะปิดนะฮะซึ่งไอเกมบ้านี่มันก็ไม่ปิดนะผมมันยิ่งพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะฮะอาชีพใหม่ก็จะมาอีกแล้วนะครับผม <laughs> เขาปล่อย teaser อาชีพใหม่หลุดๆมาแล้วนะฮะเป็นอาชีพนักเวทม่วงๆนะเออเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นอาชีพอะไรนะฮะแล้วถ้ามันเข้าปุ๊บเดี๋ยวผมจะมาทำ preview ให้ดูนะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะผม see you นะฮะ สวัสดีครับ